สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ค่ะ พ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ พ่อจ๋าลืมตาหน่อย เอ้ยเด้อพ่อชูสองนิ้ว เดี๋ยวพ่อจะกินนมตอนเช้านะคะ เออเหอหล่อเลยเนี่ย พ่อกินนมตอนเช้า เตรียมนมใส่เตรียมนมให้พ่อแล้ว นี่ <laughs> ชงใส่ขวดไว้นะคะ เป็นนมที่ทางโภชนาการที่โรงพยาบาลเขาให้มาให้แบบให้ยี่ห้อมาว่า นมนี้จะ มีสารอาหารครบถ้วน <laughs> เดี๋ยวพ่อดื่มนมนะคะ แต่ว่าต้องให้พ่อขยับนั่งขึ้นมาก่อน <laughs> ตอนนี้พ่อนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวขยับพ่อนั่งขึ้นมา เดี๋ยวจะขยับพ่อขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะสั่นสะเทือนหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าขาตั้งกล้อง พัง เดี๋ยวจะขยับพ่อขึ้นนะคะ ก็กระดิ่ง กระโปงกระดิ่ง สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวขยับพ่อขึ้นนะคะ ขยับพ่อขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ ให้กุหลาบมานะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขยับพ่อขึ้นนะคะ ให้พ่อได้ดื่มนม ไม่ต้องยกขา ไม่ต้องยกขานะ ก็เอาแขนดันขึ้นมา เอาแขนดันตัวขึ้นมา จะได้ไม่หนัก เดี๋ยวเอาหมอนมาก่อน เอาแขนดันตัวขึ้นมา
เย็นร้านเจ้าของร้าน
เดี๋ยวนะ
นะครับก็ถูกแจ้งข้อหานะเจตนาฆ่านะครับ
เดี๋ยว
เนี่ยก็เดี๋ยวคุมตัวฝากขัง ศาลดำเนินคดี มาดูอุบัติเหตุที่ระยองนะเก๋งคันนี้ก็จอดรอจังหวะจะกลับรถ
ขึ้นมาอีกนะ
ข้างหลังกระบะ
ขึ้นมาอีกได้ปะเดี๋ยว
ถลาย
เอาไม่ลุกขึ้นอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวจะดันให้พ่อแบบ
มา
ขึ้นอีกนิดเดียว ขาไม่ต้องยันขาไม่ต้องยันเอาตัวขึ้น เอาศอกดันตัวขึ้น พ่ออย่าทำตัวแข็งดิ
เอาละ
ไม่มันท่านอนเนี่ย มันเป็นท่านอน ต้องขึ้นอีกหน่อยนึงอ่ะ
โอ้เข้าไปเต็มๆเลยคุณผู้ชมฝนตกอย่างเงี้ยถนนลื่นแน่นอนคุยกันเพลินๆไม่ต้องหลัง รถบรรทุกอ่ะโอ้โหพอเหยียบเบรกปุ๊บ สไลด์เอาข้างเข้าเลยฮะเอาข้างเข้ามาแล้วก็ชนท้ายรถเก๋งนี้
นี่ค่านมให้พ่อกิน
คนในรถสติดีเนาะใช่
เปิดฝาแล้ว
นี่แล้วก็มีการพูดบอกให้กด เปิด SOS สิเราว่าเป็นระบบเตือนภัยฉุกเฉินแล้วจะส่งไปที่ศูนย์บริการคุณผู้ชม น่าจะขับมาเร็วครับรถบรรทุกตู้ทึบคันที่เข้าไปชนเนี่ยเหตุเกิดตอน 4 ทุ่มกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ้าของคลิปเอามาโพสต์กับข้อความว่าเบญจเพสไม่อ่อนโยนกับหนู แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นคนขับรถนี่แหละ พาแฟนเธอนะขับ
ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะ
เธอนั่งอยู่เบาะ มีน้องนั่งอยู่เบาะหลังด้วย แล้วบีบ
ขอบคุณที่เข้า
โอ้
ใจให้นะคะ
ย แล้วก็ชนเข้ามาเต็มๆนะ
พ่อดื่มนมอยู่ค่ะ
แฟนพยายามเหยียบเบรกแล้วแต่ว่าเบรกไม่อยู่แล้วดีว่าติดเบรก นี่ นี่ ข่าวนี้มีประโยชน์ตรงนี้ คุณผู้ชมทั้งคนนั่งหน้าสองคนคนนั่งหลังอีกคนหนึ่งก็คาดหมดทุกคนนะ
ปกติคนนั่งหลังบางคนก็บอกเฮ้ยนั่งหลัง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไง
เป็นตัวอย่างนะคะ
BM จริงด้วย BM แล้วก็อยู่มันมี SOS พอเกิดอุบัติเหตุปั๊บแล้วเขากดนะคุณผู้ชมนะศูนย์บริการจะรู้ว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้นะประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วบางทีพนักงานเขาจะโทรมาเลย คู่กรณีก็คือรถกระบะตู้ทึบเนี่ยอ้างว่ามีรถตัดหน้าก็เลยเสียหลักลื่นถลายมาชนกับรถเก๋งคันนี้แหละส่วนทางคดีตอนนี้เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ให้พ่อกินอยู่
นอกจากเสียงแว้นแล้วตอนนี้น้องแข็งเสียง เอี๊ยดน่าจะมาแล้วล่ะ
คุณผู้ชมไหนเห็นส่งข้อความมาได้วันนี้จะได้ฟังเสียงแว้นไหมคะ
เดี๋ยวเสียงเอี๊ยดส่งเข้าประกวดแล้ว
จะไม่ได้ฟังคุณแฟนฟังเยอะแทนไปก่อนนะคะ แทนกันได้อยู่ พูดถึงเรื่องของการลางานคุณผู้ชมเรื่องนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ย แม่อยู่ไอซียู ใจอ่ะไม่ดีมากพอแล้วล่ะแม่อยู่ไอซียูแบบเนี้ย ใช่แล้วไปส่งข้อความแจ้งหัวหน้าที่ผมกำลังกลับบ้านนะแม่ผมไม่ไหวแล้ว แล้วสิ่งที่หัวหน้าตอบ ทำไมหยุดงานมั่วซั่วนี้ใช่ คุณผู้ชมนี่ไงเขียนไปถึงนะคะว่าแม่กูกำลังจะตายแล้วเอาโพสต์ไม่ใช่โพสต์สิแชทที่คุยกับหัวหน้าเอามาลงไว้เฟซบุ๊กโอลี่ไงจำได้ยัง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แจ้ง
พ่อดื่มนมอยู่นะคะ
ในนั้นนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าจอเข้าใจให้ กดไลค์กดแชร์นะคะ
คุณโบนะคุณโบบอกว่าผมกำลังกลับบ้านนะพี่แม่ผมไม่ไหวแล้ว
เข้ามาให้กำลังใจพ่อขอบคุณมากค่ะ
ถ้าผมจะบอกที่อีกทีนะฝากหัวหน้าบอกนะว่าทำไมหยุดงานมั่วซั่วอย่างนี้
ขอบคุณ 205 ท่านที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หัวหน้าบอกว่าให้แจ้ง
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมา แล้วก็ให้
ก็คือเหมือนกับว่าไม้ไปหัวหน้าด้วยอ่ะ
กุหลาบหอมๆ ขอบคุณค่ะ
แจ้งสิ
พ่อกำลังดื่มนมนะคะ